สวัสดีค่ะ วันนี้ก็มาพบกับ Benz Mariben อีกแล้วนะคะ วันนี้เบนจะมาแชร์ประสบการณ์การขายกระเป๋าแบรนด์เนมครั้งแรกในชีวิตของเบนนะคะ เบนขายให้กับร้าน Only P นะคะ ซึ่งร้านนี้มีหน้าร้านอยู่ที่ห้างเลยนะคะ เดี๋ยวเบนจะขึ้นชื่อห้างไว้ให้นะคะ อยู่ชั้น1นะคะ ตรงแถวรามอินทรานะคะ ที่กรุงเทพนะคะ แต่ถ้าใครไม่สะดวกอย่างเบนเนี่ยเบนอยู่ต่างจังหวัดนะ เบนก็จะส่งไปรษณีย์หรือว่าเคอรี่ไปให้เขานะคะ เดี๋ยวมาดูรายละเอียดกันนะ อันนี้ก็คือรายละเอียดของทางร้านนะคะ เดี๋ยวเบนจะอ่านให้ฟังนะ เขาบอกว่ารับซื้อให้ราคาสูง ส่วนตัวเบนน่ะเบนรู้สึกว่า สินค้าที่เบนซื้อมานะคะ เบนขายไปเนี่ยเบนได้ประมาณ 40% ขาดทุนไป 60% นะ เพราะฉะนั้นเรื่องการให้ราคาสูงอันเนี้ยเบนยังเปรียบเทียบไม่ได้กับร้านอื่นๆนะ เพราะว่าเบนเพิ่งเคยขายให้ร้านนี้ครั้งแรกนะคะ ฝากขายฟรีนะคะ แล้วก็จำนำดอกเบี้ยต่ำด้วยนะคะ ร้านนี้เขารับจำนำด้วยนะคะ แล้วก็รับเพิ่มไม่มี limit ยอดเท่าไหร่เขาก็พร้อมโอนนะคะ เจ้าของร้านเนี่ยชื่อคุณพิมพ์นะคะ แล้วก็ที่สำคัญเนี่ยร้านเนี่ยเขาเปิดประมูลด้วยนะ ถ้าใครอยากจะฝากกระเป๋าไว้ให้ประมูลเนี่ยเขาก็คิด ค่า เสียเวลาอะไรพวกนี้500 บาทนะคะ สมมุติว่าเราประมูลได้ 2,000 อย่างเงี้ยเราก็จะได้ 1,500 เราก็จ่ายให้ร้านเขา500 บาทนะคะ ขั้นตอนง่ายๆเลยนะคะ ที่เบนเลือกร้านนี้นะเบนก็ส่งถ่ายรูปของกระเป๋าเราเนี่ยเดี๋ยวเบนจะค่อยๆทยอยแปะรูปไว้ให้นะคะเบนก็ขายไปจำนวน2กระเป๋านะ ก็ถ่ายรูปไปว่ากระเป๋าเรามันมีตำหนิตรงไหนมีอุปกรณ์อะไรบ้างนะคะ ให้เขาดูแล้วเขาก็จะตีราคามา ของเบนเนี่ยเขาตีราคามาให้อย่างที่ภาพที่เบนขึ้นมาให้นะคะเขาตีราคามาให้ 2,000 บาทเนาะต่อ1ใบ ก็เบนก็จะได้ขายไป2ใบก็จะได้ 4,000 บาทนะคะ แต่ว่าค่าถ้าอยู่ต่างจังหวัดอย่างเงี้ยเราก็จะเอากระเป๋า ไปส่งทางไปรษณีย์หรือว่าเคอรี่นะคะ ซึ่งเราก็ต้องออกค่าส่งเองนะ แล้วก็มีอะไรอีกอ่ะ อ๋อ เวลาที่เราส่งกระเป๋าไปเนี่ย ก็คือเรายังไม่ได้เงินนะคะ เขาจะขอเป็นสมุดหน้าบัญชีธนาคารเรา แล้วก็ ใบบัตรประชาชนตัวจริงของเรานะคะ แล้วก็เบอร์โทรศัพท์นะ พอถึงเวลาเนี่ย พอเขาได้รับของแล้วเนี่ย เขาก็จะตรวจเช็คของ เสร็จเรียบร้อยเขาก็จะโอนเงินมาตาม บัญชีหน้าสมุดบัญชีที่เราให้ไปนะคะ ถามว่า ขายเนี่ย มันมีขาดทุนมีกำไรไหม บางคนอาจจะขายกระเป๋าแบรนด์เนมแล้วได้กำไรมานะคะ แต่เบนนะเป็นบางคนที่เล่นกระเป๋าแบรนด์เนมไม่เป็นเบนจะซื้อเฉพาะใบที่เบนชอบนะคะ เพราะฉะนั้นอ่ะมันก็จะขาดทุนใบละ 60% ก็คือได้กลับคืนมา 40% ถามว่าได้กลับคืนมา 40% ตรงนี้เบนโอเคไหมสำหรับส่วนตัวเบนนะเบนรู้สึกว่าเบนโอเคนะก็คือดีกว่าไม่ได้เลยแล้วเบนได้กลับมา 4,000 บาทอ่ะมันก็รู้สึกว่าโอเค มันยังโอเคนะคะ แต่ว่าถ้าไปขายร้านอื่นอ่ะเขาอาจจะให้ราคาได้ดีกว่านี้นะ เดี๋ยวเบนอาจจะแบบครั้งหน้าหน้านะคะเบนอาจจะลองเอาไปขายร้านอื่นดูเนาะแล้วก็มาแชร์ประสบการณ์เปรียบเทียบกันสองร้านนี้ร้านไหนให้ราคาดีกว่ากันนะคะ ส่วนกระเป๋าใบเนี้ยซีลีนใบเนี้ยที่ทุกคนเห็นอยู่เนี่ย อันเนี้ยมันก็ให้ร้านเขาไปตีราคาเหมือนกัน อันเนี้ยร้านเขาก็ตีราคามาให้ 2,000 บาทนะคะ แต่ว่าเบนไม่ได้ขายใบนี้นะคะเบนขายใบกุชชี่ทั้งสองใบเลยนะคะเบนรู้สึกว่าซีลีนเนี่ย มันเหมือนแบบมันเหมือนกลับมาดังอีกครั้งเพราะว่าลิซ่านะเบนก็เลยรู้สึกว่าอยากจะเก็บไว้ให้ใช้นานๆก่อนแล้วเดี๋ยวค่อยเอาไปขายอีกนะคะ โอเคก็ประสบการณ์ง่ายๆเนาะง่ายหรือเปล่า มันสำหรับเบนนะเบนรู้สึกว่ามันง่ายนะ คือเราอยู่ต่างจังหวัดอะเราก็สามารถขายได้นะคะ แต่ถ้าใครที่สะดวกที่จะไปกรุงเทพไปที่หน้าร้านเลยเนี่ย ร้านเขาก็ยินดีนะคะ ก็จะดีกว่านี้จะได้เงินเร็วกว่าเบนนะ คือเบนอะใช้เวลาประมาณ 3-4 วันนะในกว่าที่จะได้เงินที่ส่งไปนะคะ เดี๋ยวเบนให้ดูแชทคร่าวๆนะที่เบนคุยกับเจ้าของร้านเนี่ย อันนี้อ่ะ นี่นะ นี่เดี๋ยวเบนให้ดู นี่ อันนี้คือรูปที่เบนขายไปนะคะ ก็จะเป็นกุชชี่ สองใบนี้เลยนะ นี่ นะคะ ก็ใบหนึ่งอาจจะมี ถุง ให้แล้วก็อีกใบหนึ่งก็จะเป็นกล่องนะคะ นี่เลยนะ อุปกรณ์ก็จะมีประมาณนี้ แต่ถ้าอย่างซีลีนใบเนี้ยซีลีนใบเนี้ยไม่มีอุปกรณ์อะไรเลยนะเขาร้านเขาก็ตีราคาให้ 2,000 บาทเหมือนกันนะคะ ซึ่งเบนรู้สึกว่าการมีอุปกรณ์หรือไม่มีอุปกรณ์เนี่ยมันสำหรับเบนอะเบนรู้สึกว่ามันไม่ค่อย สำคัญอะไรเท่าไหร่นะ นี่ ถ้าตัดสินใจที่จะขายกับทางร้านนะคะ ก็จะทางร้านเขาก็จะขอเอกสารประมาณนี้ นี่นะ เขาก็บอกว่ารบกวนขอบัตรประชาชนเบอร์โทรแล้วก็เลขบัญชีนะคะ เพื่อเป็นหลักฐานในการขายฝากขายจำนำกระเป๋าหรือสินค้าอื่นๆกับทางร้านนะคะ ซึ่งเบนรู้สึกว่าทางร้านเขาก็โอเคนะสำหรับเบนนะ เบนซื้อมา 4,900 เนาะประมาณเบนจำราคาที่ซื้อไม่ได้ แต่ว่าขายไปก็ได้ราคากลับมา 2,000 บาทก็คือขาดทุนไป 60% ได้กลับคืนมา 40% ก็ถือว่าโอเคอยู่นะคะ นี่ เนี่ยเห็นไหมอันเนี้ยซีลีนใบเนี้ย เนี่ยเบนก็ถ่ายรูปส่งไปให้ทางร้านนะคะ ทางร้านก็ตีราคามา นี่ 2,000 บาท ประมาณนี้ ซึ่งซีลีนใบนี้เบนก็ซื้อมือสองมานะ ใบนี้เบนซื้อมา 2,500 บาทนะคะ แล้วก็ได้ใช้ไปหลายครั้งอยู่เหมือนกันนะ แล้วก็ใช้ลุยตากฝนด้วยก็มีนะคะ ก็ยังได้ 2,000 บาทมันก็ถือว่าคุ้มนะ การลงทุนกับแบรนด์เนมก็ถือว่าคุ้ม ถ้าซื้อของปลอมมาอย่างเงี้ย เราไปให้ร้านเนี่ยร้านเขาแจ้งจับได้นะคะ เพราะฉะนั้นก็ซื้อของแท้ แล้วก็ถ้าเบื่อแล้วก็เอาไปขายได้นะคะ แล้วเราก็จะได้เงินก้อนกลับคืนมานะคะ โอเค วันนี้ก็คร่าวๆแต่เพียงเท่านี้นะคะ ผิดถูกประการใดก็ต้องกราบขออภัยไว้ณที่นี้ด้วยนะคะ ถ้าใครชอบคลิปนี้นะคะ ก็อย่าลืมคลิกไลค์เพื่อเป็นกำลังใจด้วยนะคะจะได้มีกำลังใจในการทำคลิปต่อไปนะคะ แล้วถ้าใครเพิ่งเข้ามาดูคลิปนี้คลิปแรกอย่าลืมกด subscribe ที่ปุ่มแดงๆด้านล่างนี้ด้วยนะคะ สุดท้ายนี้นะคะ ถ้าใครอยากคุยกับเบนเพิ่มเติมนะคะ อีก 2 ช่องทางเพิ่มเติมกันติดตามกันนะคะ ทั้งทาง IG แล้วก็ทางเพจเบนขึ้นไว้ให้แล้วนะคะ อย่าลืมไปกดติดตามกันด้วยนะคะ ที่สำคัญทุกคนอย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนด้วยนะคะ จะได้ไม่พลาดคลิปต่อไปนะคะ วันนี้ไปแล้วค่ะ บ๊ายบาย สวัสดีค่ะ